ชาดก 500 ชาติ กัฏฐหาริชาดก ชาดกว่าด้วยโทษแห่งการแบ่งชนชั้น สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ นับแต่โบราณนานมา ณ ถิ่นกำเนิดพระพุทธศาสนานั้น ยังมีการถือชนชั้นกีดกันวรรณะกันอย่างรุนแรง แม้แต่ในหมู่พระประยูรญาติขององค์พระพุทธศาสดาเองก็ตาม อุสาสางวาระหนึ่ง เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอดส่องพระญาณก็ทรงพบว่า ความทุกข์จากวรรณะได้เกิดกับพระญาติแห่งศากยวงศ์ขึ้นแล้ว พระองค์ทรงมีทิพยญาณเห็นพระราชธิดาของพระเจ้ามหานามะแห่งกรุงกบิลพัสดุ์ได้ถูกขับจากพระบรมมหาราชวังแคว้นโกศล อีกทั้งยังถูกถอดพระยศอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล แม้นพระโอรสวทูฑภะก็ถูกถอดจากการเป็นรัชทายาทไม่ละเว้นทั้งๆที่ไม่ได้ทำความผิดใดๆ ความเป็นมาทั้งหมดเกิดจากพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงเลื่อมใสในองค์พุทธศาสดาอย่างสูงสุด หวังเกี่ยวดองเป็นพระยุรญาติ จึงได้ขอพระราชธิดาของพระเจ้ามหานามะ ซึ่งร่วมราชวงศ์เดียวกับพระพุทธองค์มาอภิเษก โอ้โห วันนี้มีแขกต่างวังมากันตั้งเยอะแยะแน่ เขามาทำอะไรกันนะ ราชวงศ์ของเราก็ราชสกุลเก่าแก่ ธิดาของเราก็น่าจะได้อภิเษกเจ้าเมืองที่คู่ควรกว่าแคว้นโกศล ครั้นจะไม่ยอมก็เกรงว่าจะมีภัยสงครามตามมาเป็นแน่ เฮ้อ จะทำยังไงดีนะ อ้อ นึกออกแล้ว เช่นนี้เราส่งวาสภขัตติยาไปอภิเษกกับพระเจ้าปเสนทิโกศลดีกว่า ใครจะไปรู้ว่ามารดาของนางเป็นเพียงนางทาสี วรรณะจัณฑาลต่ำต้อย เรานี่ช่างฉลาดจริงๆ ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็อภิเษกกับพระธิดาวาสภะ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยไม่มีใครรู้เรื่องวรรณะต่ำต้อยของพระนางเลย น้องหญิงช่างงดงามเพียบพร้อม สมเป็นราชสกุลศากยวงศ์จริงๆ พี่ดีใจจริงๆ ที่ได้น้องหญิงมาครองคู่ น้องมีความสุขเพคะ ที่ได้อยู่ใต้ร่มฉัตรแคว้นโกศล ล่วงมาอีกหนึ่งปี พระธิดาวาสภะ ก็มีพระประสูติกาลพระโอรส พระเจ้าแคว้นโกศลดีพระทัย ดุจได้แก้วจากสวงสวรรค์ ลูกพ่อนี่แหละคือโซ่ทองระหว่างแคว้นโกศลกับศากยวงศ์ของพระพุทธองค์ ข่าวนี้สะพัดไปทั่วชมพูทวีป ท้าวพระยาต่างแดนก็พากันมาชื่นชมพระบารมี ยังสาวัตถีเมืองหลวงแห่งแคว้นโกศลมิได้ขาด ลูกให้เสด็จพ่ออุ้มนานๆ เสด็จพ่อจะเหนื่อยนะจ๊ะ แต่แล้วความลับเรื่องชาติตระกูลทางมารดาของพระมเหสีวาสภขัตติยา ก็ถูกเปิดเผยขึ้นในวันหนึ่ง ฮึ ยายสวรรค์แกล้งข้าให้ต้องร่วมชีวิตกับจัณฑาลต่ำต้อยเช่นนี้ ไม่น่าเลย ทำไมน้องหญิงต้องปิดบังเราด้วย แล้วนี่เราจะสู้หน้ากับราษฎรของเราได้เช่นไร ถึงจะอาลัยรักปานใด พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ต้องตัดพระทัยขับไสไปตามราชประเพณี ราชธิดาผู้พัดบ้านเมืองก็ต้องอุ้มโอรสชันษาเพียงขวบปีมาเลี้ยงดูยังตำหนักเล็กๆท้ายพระราชวัง ทรงประทับอยู่ตำหนักนี้เถอะ หม่อมฉันจะช่วยดูแลพระโอรสเองเพคะ โถน่าสงสารโอรสน้อย ทำไมต้องมาลำบากอย่างนี้ด้วย ขอบใจเจ้ามาก ขอบใจที่ไม่ทิ้งเราไปอีกคน เหตุอันเป็นทุกข์นี้เกิดจากการถือตนแบ่งชั้นโดยแท้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้แจ้งในพระญาณโดยตลอด พระองค์มีพระทัยเปี่ยมล้นด้วยเมตตา ทรงปรารถนาอนุเคราะห์พระนางกับโอรส ผู้ปราศจากความผิด และปรารถนาจะขจัดความหลงตน ถือชั้นวรรณะในแผ่นดินให้หมดสิ้นไป รุ่งอรุณวันหนึ่ง พระองค์นำพระภิกษุออกจากพระเชตวันมหาวิหาร สู่พระบรมมหาราชวังนครสาวัตถี พระบรมศาสดาจะเสด็จพระมหาราชวังทำไมนี่ ไปโปรดพระเจ้าปเสนทิโกศลสิท่าน เรารีบตามเสด็จเถอะ องค์ศาสดาทรงเสด็จไปประทับบนพระพุทธอาสน์ในท้องพระโรง เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จสิ้นก็ทรงตรัสถามหาพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล มหาบพิตร บัดนี้มเหสีของท่านอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตำหนักเล็กท้ายวังโน่นพระเจ้าค่ะ เมื่อพระเจ้าโกศลเล่าความจริงถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสถามด้วยเมตตา ดูก่อนมหาบพิตร พระนางวาสภะนี้เป็นธิดาพระราชาแห่งศากยะ นางมายังเมืองนี้ด้วยใครขอมา ข้าพระพุทธเจ้าไปสู่ขอนางมาเป็นมเหสีเองพระเจ้าข้า ดูก่อนเถอะมหาบพิตร นางเป็นธิดาพระราชา มาสู่พระราชา ได้โอรสก็โดยอาศัยพระราชา ไฉนพระโอรสนั้นจึงไม่มีสิทธิ์ในบัลลังก์ของพระชนกเล่า มหาบพิตร เมื่อครั้งอดีตก็เคยมีพระราชา เคยมีพระโอรสกับหญิงเก็บฟืนมาแล้ว เมื่ออยู่กันเพียงไม่นาน พระองค์ยังทรงยอมมอบราชสมบัติแด่รัชทายาทนั้นได้ โถน่าสงสารมเหสียิ่งนัก มเหสีน่ะไปอยู่ตำหนักเล็กเป็นเดือนแล้วนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลแม้จะเคารพเชื่อฟังพระบรมศาสดา แต่ก็ยังไม่สบายพระทัยนักกับการยอมรับ จึงกราบอาราธนาให้ทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติครั้งนั้น พระบรมศาสดาจึงทรงตรัสกัฏฐหาริชาดกขึ้นแสดงโปรดไว้ดังนี้ ครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตยังเป็นกษัตริย์หนุ่มได้เสด็จประพาสป่าเพื่อการบันเทิงพระหฤทัยเป็นเนืองนิตย์ กระทั่งครั้งหนึ่งที่เสด็จประพาสอุทยานใกล้กำแพงเมือง พวกเราอย่าประมาท ต้องอารักขาข้าไว้ให้ดีนะ โอ้ย เจ้าแมลงวันบังอาจมาบินใกล้องค์เหนือหัวของเรา นี่จิ้มซะเลย พวกเจ้าเสียงเบาๆหน่อยเถอะ หนวกหูจริงๆ ธรรมชาติรื่นรมย์ครานั้นครอบงำจิตใจกษัตริย์หนุ่มให้ตกอยู่ในอารมณ์รักไว้อย่างละมุนละไม เอ๊ะ เสียงผู้ใดไพเราะน่าฟังยิ่งนัก พระเจ้าพรหมทัตรับสั่งให้ผู้ติดตามเดินทางล่วงหน้าไปก่อน ด้วยปรารถนาจะพบเจ้าของเสียงที่สดใสดุจนกน้อยนั้น เธอเป็นใครกันนะ ทำไมถึงขับร้องได้จับใจเช่นนี้ โอ้ นางไม้หรืออัปสรสวรรค์ แปลงกายมาครองหัวใจเราแน่ๆ พระเจ้าพรหมทัตทอดพระเนตรนางงามร่ายรำขับร้องอย่างร่าเริงอยู่ครู่หนึ่งจึงแสดงองค์ออกไป น้องหญิง อุ๊ย ใครน่ะ เข้ามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ขออภัยน้องหญิงที่ข้าทำให้เจ้าตกใจ ข้าได้ยินเสียงน้องหญิงร้องเพลงช่างไพเราะน่าฟังยิ่งนัก จึงเดินตามเสียงมา เมื่อนางงามนั้นคลายความตกใจ พระเจ้าพรหมทัตก็ปลอบโยนด้วยมธุรสวาจา ทรงเผยความในใจข้อที่โดนกามเทพยิงศรรักปักทรวงตั้งแต่แรกเห็น แม้ท่านช่างปากหวานจริงๆ จุดเริ่มต้นดังกล่าวนั้นนำความผูกพันรักใคร่จนล่วงล้ำเกินเลยตามธรรมชาติฉันชายหญิง เวลาล่วงมาเกือบร้อยราตรี หญิงชาวป่าสัมผัสว่าเริ่มตั้งครรภ์และมีนิมิตเห็นแสงในครรภ์สว่างพร่างพราย ท่านพี่น้องตั้งครรภ์เพคะ และน้องมีนิมิตแปลกๆ เห็นแสงในครรภ์ส่องสว่างออกมา นิมิตอย่างนี้แปลว่าอย่างไรก็ไม่รู้นะเพคะ โอ้น้องหญิง นิมิตของเจ้าเป็นนิมิตดีนะจ๊ะ องค์พรหมทัตโสมนัสยินดียิ่งนัก ทรงถอดพระธำมรงค์โกเมนประทานให้วงหนึ่ง น้องหญิงเอ๋ย ถ้าทารกเป็นหญิง เธอจงนำแหวนนี้ขายไว้เลี้ยงชีวิตเถิด แต่หากทารกเป็นชาย เจ้าจงนำเขาเข้าไปหาพี่ในพระนคร แล้วพระเจ้าพรหมทัตก็เสด็จจากไป ดูแลรักษาตัวให้ดีนะน้องหญิง พี่ต้องกลับไปทำภารกิจสักที สาวชาวป่าเฝ้าถนอมครรภ์จนครบกำหนดเวลา ก็คลอดเป็นกุมารน้อยงดงามน่ารัก นางเลี้ยงดูต่อมาจนวัยดรุณนั้นย่างเข้า5 ขวบปี แม่จ๋าพ่อหนูล่ะ พ่ออยู่ไหนทำไมพ่อไม่อยู่กับเราล่ะจ๊ะแม่ ไว้ถึงเวลาแล้วแม่จะเล่าเรื่องพ่อของลูกให้ฟังนะจ๊ะ จ้ะจ้ะแม่จ๋า วันหนึ่ง ซึ่งความสงสารบุตรมากล้น จนเก็บความลับไว้ไม่ไหว แม่จ๋าแม่ พ่อหนูล่ะจ๊ะ พ่อหนูอยู่ไหน ทำไมแม่ไม่เล่าเรื่องพ่อให้หนูฟัง คนในหมู่บ้านเขาเรียกว่า ลูกไม่มีพ่อ ไม่จริงใช่ไหมจ๊ะแม่ หนูมีพ่อใช่ไหม แล้วพ่อหนูอยู่ไหนล่ะจ๊ะแม่ โถลูกรักของแม่ช่างน่าสงสารจริงๆ นางให้กุมารนั่งลงประนมกร แสดงความเคารพดุจนั่งอยู่เบื้องพระพักตร์ของบิดาก่อนเผยพระนาม พ่อของลูกก็คือพระเจ้าพรหมทัต เป็นพระราชาของเราชาวพาราณสีทั้งมวล เหรอจ๊ะแม่ ลูกอยากกราบพระบาทพ่อสักครั้ง ก็ได้จ้ะ พรุ่งนี้แม่จะพาเจ้าไป รุ่งอรุณวันต่อมา สองแม่ลูกก็เดินทางมาถึงยังกำแพงมหาราชวัง แม่จ๋าเดินเร็วๆสิจ๊ะแม่ ลูกอยากพบเสด็จพ่อ จ้ะ โอ้ยทำไมช่างกล้าอย่างนี้นะ ช้าๆจ้ะลูก ทหารเขาจ้องเราใหญ่แล้ว ลักษณะพระโพธิสัตว์องอาจผึ่งผาย ทำให้ทหารรักษาประตูวังมีจิตเมตตา ครั้นรู้เรื่องราวประกอบกับเห็นพระธำมรงค์โกเมน ก็เข้าช่วยเหลือให้เข้าเฝ้ายังตำหนักหลวงได้ง่ายดาย เมื่อสองแม่ลูกเข้ามาถึงพระราชวัง ก็ได้พบกับพระเจ้าพรหมทัต แต่เรื่องก็ไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิด โอ๊ยตายตายตาย แย่แล้วเรา โถนึกไม่ถึงเลยว่าจะจู่โจมเร็วแบบนี้ พระเจ้าพรหมทัตตกพระทัย และไม่กล้ารับว่าเคยมีสัมพันธ์กับหญิงชาวบ้าน นี่ไงล่ะเพคะ พระธรรมรงค์โกเมน ที่เสด็จพี่เคยประทานให้น้องไว้ มันยืนยันอะไรไม่ได้หรอก แหวนนั่นน่ะ ข้าทำหายไปตอนเที่ยวป่าตั้งนานแล้ว เจ้าคงเก็บได้นะสิ เสด็จพ่อใจร้ายจัง ทำไมพูดกับแม่อย่างนี้ เมื่อพระองค์ไม่ทรงเชื่อ หม่อมฉันก็มีแต่สัจจะและบุญกุศลที่หม่อมฉันทำมา หากกุมารนี้เป็นโอรสพระองค์ เมื่อถูกโยนขึ้นเบื้องสูง ก็ขอให้ร่างลอยอยู่อย่างไม่ตกลงมา แต่หากไม่ใช่ ก็จงตกลงมาตายซะ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยแม่ของหนูด้วยนะจ๊ะ แม่โยนลูกขึ้นเถอะจ้ะ หนูเชื่อแม่ หญิงชาวป่าเหวี่ยงร่างกุมารขึ้นบนอากาศสุดแรง กุมารนั้นลอยตัวนิ่งอยู่ได้เป็นอัศจรรย์ ด้วยแรงอธิษฐาน เธอประนมกรถวายบังคมพระราชบิดา ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งหมู่ชน โปรดชุบเลี้ยงข้าพระบาทผู้เป็นโอรสไว้เฉกเช่นเลี้ยงดูคนเหล่านั้นเถิด ด้วยเดชะพระบารมีแห่งพระโพธิสัตว์เจ้า พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงตรัสเรียกกุมารลงมาซบพระอุระณบัดนั้น ลูกเอ๋ย พ่อจะเลี้ยงเจ้าเอง หลังจากนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็ประกาศให้จัดงานเฉลิมฉลอง ประกาศนามพระโอรสว่า กัฏฐวหนะ และพระราชทานให้เป็นมหาอุปราช ดีใจจังแม่ ลูกน่ะมีพ่อแล้ว เสด็จพ่อยอมรับในตัวลูกแล้ว หญิงชาวป่ากับโอรสน้อยใช้ชีวิตอยู่ในวังอย่างมีความสุข จวบจนกระทั่งพระราชบิดาเสด็จสวรรคต กุมารน้อยราชโอรสก็ครองราชสมบัติสืบมาทรงพระนามว่าพระเจ้ากัฏฐวาหนะ ครองทศพิธราชธรรมจนครบอายุขัย เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสชาดกจบลง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็สบายพระทัยคืนตำแหน่งให้พระธิดาแห่งศากยวงศ์และพระโอรสดังเดิม ในสมัยพุทธกาล สาวชาวป่ากำเนิดเป็นพระนางสิริมหามายา พระกุมารน้อยเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ